สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ CuddleCorps นะครับ เป็น Zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายนะฮะ และคู่ต่อสู้ของเขาคุณ niskae นะครับ เป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวานะฮะ อ่าในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Data C นะครับผม เป็นแผนที่ประจำ Ladder Season ปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่งบริเวณขวาล่างก็จะมี Xel'Naga Tower นะครับ เช่นเดียวกันกับที่ซ้ายบนนะฮะ เอา unit ภาคพื้นดินมายืนใกล้ๆก็จะเปิด map ได้นะฮะ หลายๆท่านก็ทราบดี และบริเวณกลางแผนที่นะครับจะมีพุ่มไม้อยู่นะฮะ คุณสามารถที่จะเอา unit มาแอบ หรือว่าทำการ proxy ก็ได้นะฮะ เออแบบแอบสร้างฐานปิดไว้อะไรอย่างงี้ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเห็นนะฮะ อ่าแต่ว่าถ้าเล่นเป็น Zerg ก็จะ proxy ยากหน่อยนะครับ คุณอาจจะต้องเอา Overlord มาปล่อย creep นะครับ แล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างเอานะฮะ หรือว่าจะมา <coughs> หรือว่าจะ proxy hatchery ก็ได้นะ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยโอเคหรอกนะ ถ้า proxy hatchery แล้วมันจะมี มันจะแผ่ขยาย creep ได้ไง เออ มันก็จะประมาณนี้นะ ศัตรูก็จะเห็นนะ ไม่สิมันขนาดนี้เลยนะ เออ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เล่นเป็น เอ่อ อะไรนะ สิบหก hatch นะครับผม ลง hatchery ก่อนเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ไปที่ spawning pool นะครับผม แล้วก็ค่อยตามด้วย hatchery นะครับ base สองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น build ปกติของฝั่ง Zerg นะครับ หมายถึงสีน้ำเงินนะฮะ ถ้า Zerg เจอกับ Zerg นี่ส่วนใหญ่จะเล่นกันแบบเอ่อสิบหก hatch นะครับ ก็คือลง hatchery ก่อนนะ <coughs> เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะ การผลิต unit แล้วก็ได้ economic เพิ่มด้วยนะครับผม มันก็จะดูปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะครับ เผื่อแบบ Zerg ฝั่งตรงข้ามมา rush มาอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าฝั่ง Zerg นี่คือต้องเน้นจำนวนอยู่แล้วนะครับ อ้าว นั่นไง เอ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งสีแดงส่ง Zergling มาป่วนก่อนเลยเลยครับ โอ้โห ก็คือ spawning pool เพิ่งจะเสร็จนะฮะ queen ไว้ยังไงครับ queen queen ยังไม่ได้กดสร้าง queen นะ โอเค สร้างแล้วครับผม กำลังสร้างอยู่ แต่สีแดงก็ยังอยู่นะครับ ยังคอยป่วนอยู่นะฮะเนี่ย นี่ไงครับ Zergling rush นะฮะ โอ้โห แล้วคนงานตายไปหลายตัวเลยนะเนี่ย โรนโรนตายไปหลายตัวเลยนะครับ แล้วสีแดงก็ย้ายลงมาแทะเอ่อ base สองอยู่นะ อย่างนี้คืออย่างอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้กดยอมแพ้ไปนะฮะ อย่างน้อยๆก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ การป่วนแนวแร่นะทำให้การเก็บแร่ การเก็บแร่เนี่ยถูก delay ไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าอยู่นะ แต่ว่าในที่สุดฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ป้องกันบ้านตัวเองไว้ได้นะฮะ แล้วก็ส่ง Zergling ของตัวเองออกไป เพื่อที่จะทำการโต้กลับนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกบ่อยมากนะฮะช่วงนี้ นะตอนที่ผมอัดอยู่นี่ก็เป็นฤดูฝนอยู่นะฮะ โอเค กลับเข้าเกมนะครับ สีน้ำเงินมาถึงแล้วครับ Queen ออกมาได้ทันนะฮะ Queen สองตัว Zergling กับสามตัวนะครับ มันจะกัน คิดว่ากันได้อยู่นะนี่ไง อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Queen เนี่ย โอ้ ศพลอยขึ้นด้านบน Queen นี่ก็ปกติแล้วจะเป็น unit โจมตีระยะไกลนะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่า unit เข้ามาระยะประชิดเนี่ยมันก็จะใช้ไอ้ กรงเล็บด้านหลังมันนะที่ลักษณะเหมือนปีกนะครับตรงนี้นี่เออในการโจมตี เพราะฉะนั้น Queen เนี่ยจะได้รับ การอัปเกรดแยก ออกจากกันนะครับ ก็คืออัปเกรดระยะ เอ้ยอัปเกรดโจมตีระยะไกลกับโจมตีระยะประชิดนะฮะนี่อันนี้โอ้สีแดงย้ายมาเล่น Baneling Nest นะครับน้ำเงินก็เช่นกันนะ speed ling กำลังมานะครับฝั่งสีน้ำเงิน สีแดงว่ายังไงสีแดงสีแดงไม่อัปเกรด speed ling เหรอ โอ้ไม่นะ ไหนดูซิ อัปเกรด ไม่ใช่นี้ดิ Structure อัพอัปเกรดต้องกดตัวไหนอะลืม โอเคช่างมัน ประมาณนั้นนะครับก็คือสีแดงไม่อัปเกรด speed ling นะฮะ ตอนนี้ Baneling Nest ก็เสร็จแล้ว Roach Warren กำลังตามทุยกำลังจะตามมานะฮะ Roach นี่ก็เป็น unit ที่ ถือว่าโอเคนะครับในการเอาไปแทงนะฮะเป็น unit ที่เอาไว้ต่อกรกับ Baneling ได้นะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินเขาก็เล่น Baneling เหมือนกันนะครับ Overlord ตายไปแล้วเรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำเงิน supply block นะฮะ ต้องสร้าง Overlord ขึ้นมาเพิ่มนะครับสองตัว โอเคเขาสร้างกันไว้แล้ว แต่เท่าเอ่อแต่จากที่เห็นนะครับฝั่งสีน้ำเงินไม่ขยาย creep เลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย Roach Warren โอเคเล่น Roach เหมือนกันนะฮะ ในขณะที่สีแดงนี่คือขยาย creep อยู่นะครับแต่ว่าจริงๆนะควรที่จะเอา Queen มาขยาย creep ให้มากกว่านี้นะฮะ ก็คือมี Queen หลักๆประจำ hatchery ตัวเอ่อ <coughs> ฐานละหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็กลุ่มนี้นี่ก็เอาไปขยาย creep ต่อก็ได้นะ เพราะว่าดูทรงแล้วนี่คือเขาจะเล่นภาคพื้นดินนะฝั่งสีแดง creep นี่ก็จะเป็น สิ่งที่สำคัญนะครับนี่ creep tumor นะฮะตัวงอก creep เพราะว่าจะทำให้ unit ที่ เป็น unit ภาคพื้นดินนะฮะถ้าหากว่าอยู่บน creep นี่มันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับแล้วตรงนี้ Overlord บินมาก็โดนสอยอีกครับเรียบร้อยครับ ร่างระเบิดนะฮะแล้วก็ลอยขึ้นสู่ด้านบนนะครับผม ดูฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเล่น Double Evo นะฮะ Evolution Chamber สองอัน ผมชอบด่านนี้อย่างหนึ่งนะคือเงามัน <laughs> มันแบบมันดูสั้นมากนะครับ ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นเวลาประมาณใกล้ๆจะเที่ยงนะ น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ดูสิปกตินี่คือถ้าไม่ใช่ปกติสิถ้าเป็นแมปอื่นนี่คือเงาจะยาวกว่านี้นะ น่าจะยาวประมาณนี้เลยนะ แล้วนี้ก็ด้วยความที่เงามันสั้นมากนะฮะดวงอาทิตย์เกือบจะตั้งฉากอยู่แล้วมันก็จะทำให้พื้นที่ ดูสว่างมากขึ้นนะโอเค เอ่อฝั่งสีแดงอัปเกรดบวกหนึ่งให้กับ พลังโจมตีระยะไกลนะครับ สีน้ำเงินก็เช่นกันแล้วทั้งคู่ก็อัปเกรดบวกหนึ่งพลังโจมเอ่ยอ่าอะไรนะพลังป้องกันของ unit ภาคพื้นดินนะครับ speed roach กำลังมานะจากฝั่งสีแดง อยู่ในไหลอยู่นี่นะครับแล้วก็อู้ roach ฝูงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะฮะ ตรงนี้อะไรครับ Overlord บินมาก็โดน Queen สอยอีกแล้วนะฮะตามปกติ โอเคในตรงนี้ Baneling speed Baneling มาหรือยัง ยังไม่มานะฮะ อ๋ออัปเกรดฮะฝั่งสีน้ำเงินอัปเกรด speed ling แค่อย่างเดียวแล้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 วสีแดงเขา โอ้โหยังไม่อัปเกรด speed ling อีกนะฮะ ไม่เห็นเลย speed baneling ไม่มีนะครับมีแต่ speed roach นะครับที่กำลัง เอ่ออัปเกรดอยู่ใช่ไหมเยอะอีกแล้ว นี่ speed roach กำลังมานะฮะ ทั้งสองฝ่ายเลย อ่า สีแดงเคลื่อนทัพแล้วนะครับเป็น ling bane roach นะครับผม คุณดูฝั่งสีแดงนี่คือดูจะเป็นการเป็นงานมากๆเลยฮะเป็นการเป็นงานกว่าฝั่งสีน้ำเงินนะครับดูจากการขยายคลิป นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ไม่ขยายเลยนะครับอย่างที่ผมบอกอ้าวเพิ่งจะขยายนะฮะโอเคขยายอยู่ครับ แต่เพิ่งจะมาขยายเวลานี้แล้ววิ่งสวนกันครับโอ้โห คือแดงเข้าฝั่งนี้ครับผมแล้วยังไงครับน้ำเงิน เป็นลิงเข้าไปเอาเป็นลิงระเบิดเรียบร้อยครับฐานสามโดนดีนายไปแล้วนะฮะ มีอ้ามีกองทัพสีน้ำเงินวิ่งมาจากทางนี้อีกครับ baneling ระเบิดตุ้มยังไงครับ damage ได้นิดนึงนะฮะ Nice map hack เดี๋ยวเขา map hack ยังไงเขาก็ไม่ได้ hack นะผมว่า แต่ตอนนี้ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่แพ้แน่นอนฮะ ดูทรงแล้วโอ้โหสีแดงยังมีการตอบด้วยนะครับว่าชัวร์ <laughs> เป็นการหยอกล้อกันไปนะฮะ เรียบร้อยยังไงครับ สีน้ำเงินสร้างโรชขึ้นมายังไงก็กันไม่อยู่นะฮะคือบุกเข้ามาถึงขนาดนี้แล้ว มีโรชมาอีกเก้าตัวนะครับจากฝั่งสีน้ำเงินแล้วเขา set rally point ไว้ตรงนี้เลยครับโอ้โหเรียบร้อย ใช่ครับโอ้สีน้ำเงินขึ้น lurker den นะครับแต่มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วฮะสีแดงบุกเข้ามาขนาดนี้เอ้ยแต่ว่า แต่ว่าสีน้ำเงินเขาจะป้องกันฐานไว้ได้ฮะ เออ เออดูทรงแล้วน่าจะได้ ทุยน่าจะกันไว้ได้อยู่นะเนี่ย อืม ยังไงครับเรียบร้อยครับโอ้เมื่อกี้ผมต้องขอถอนคำพูดนะฮะที่บอกว่าสีน้ำเงินจะแพ้นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่แพ้นะ ยังไม่แพ้นะครับตอนนี้เออให้ดูสีสีแดงอัปเกรดบวกสองพลังป้องกันกับพลังโจมตีระยะไกลนะฮะ พลังป้องกันอยู่ในภาคพื้นดินเอาอะไรยังไงครับ สีแดง อืม ดูสิมีและเอ๊ะมี Lurker มี Hydra โอ้เล่นเหมือนกันเลยนะเนี่ย มีอะไร Overseer บินเข้ามา ทำอะไรครับ scout นะฮะ เรียบร้อยตาย โอเคตอนนี้กองทัพ Roach ของสีแดงเข้าอีกรอบนึงแล้วนะครับผม ยังไงครับสีน้ำเงินโอ้ สีน้ำเงินกองทัพมีอยู่แค่นี้เหรอฮะเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห พอทักปุ๊บกดยอมแพ้เลยนะฮะยังไงก็ต้องแพ้เอ้ยยังไงก็ต้องกดยอมแพ้นะครับเขาบุกมาขนาดนี้สองระลอก ตัวเองไม่มีกองทัพป้องกันบ้านเลยนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ CuddleCorps ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะ donate มาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ